ป้าไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็น เรื่องราวของคนสองคน แต่ เอฟ ซี ก็บอกว่าอยากให้ป้าให้กำลังใจ นะในความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสงสารด้วย แต่บางคนก็เข้าใจบอกว่าป้าไล่ออกจากนา อะไรประมาณนี้มันหลากหลายนะคะทุกคน ป้าก็ไม่ได้พูดมา ถ้าจะพูดครั้งล่าสุดนั่นจะเป็นที่วัดบันเดือที่ที่เมื่อกี้นะคะ ที่ไป ป้าพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็แต่ว่าก็ยังมีหลายคนที่แบบเอ้ยกังขา มีเม้นแบบ ไม่เข้าใจ มีโทรมาให้ขอให้เป็นขอให้พูดให้กำลังใจนะคะ จริงๆป้าก็บอกไปในไลน์แต่ป้าจะบอกนะคะว่า ในการให้กำลังใจของป้า มันจะต้องมีอะไรที่ป้าต้องติง
กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ทางด้านของป้าแต๋นสมพรหลาโพค่ะ ภรรยาของลุงพลนะคะ ออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ป้าแต๋น Channel ค่ะ ในหัวข้อคนนอนคุยใจยังคงเดิม เพิ่มเติมคือกำลังใจของตัวเองเด้อก็มีการออกมาพูดเรื่องราวเป็นประเด็นของใครบางคนที่เราอาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่งมีประเด็นก็คือมีการเลิกรากันในครอบครัวอ่ะซึ่งป้าแต๋นเนี่ยก็เลยพูดว่าในส่วนของเรื่องครอบครัวเนี่ยเรื่องของคนสองคนเนี่ยป้าไม่อยากจะไปก้าวก่ายนะก้าวล่วงอะไรมากมายก็ไม่อยากจะทำแต่ว่าพูดสักนิดนึงก็แล้วกันเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับคนสองคนการที่ไม่พูดออกสื่อมันจะดีกว่าเออเผื่อวันใดวันนึงอารมณ์ดีอารมณ์ที่มันเย็นลงเนี่ยอารมณ์ที่มันนิ่งลงหรือว่าเห็นอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่มันเป็นผลดีกับชีวิตเนี่ยเออมันก็จะแบบค่อยๆคลี่คลายไปตอนนี้เราอาจจะคิดแบบสั้นๆว่าเกิดปัญหาการเลิกรากันมันจะต้องแบบนี้แบบนี้พอวันนึงมันเย็นลงอยากจะง้ออยากจะคืนดีกันค่อนข้างจะลำบากแล้วก็จะยากกว่าการที่เราเงียบๆไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองนิ่งๆใช้เวลาแบบว่าเออใช้สมาธิพักสมองอยู่นิ่งๆเงียบๆจะดีกว่าไหมการที่เอาเรื่องหย่าร้างหรือว่าเลิกลาเนี่ยมาพูดมาเป็นจุดไฟแบบเนี้ยการเอาแบบอะไรแบบเนี้ยมาออกสื่อนะมันก็ มันไม่ได้ดีกับทั้งสองฝ่ายเลยแล้วอีกอย่างก็คือการให้กำลังใจของป้าเนี่ยเป็นแบบนี้ที่พูดเนี่ยก็พูดด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้นทั้งสองฝั่งเลยคนนึงเล่นโซเชียลอีกคนนึงไม่เล่นโซเชียลครอบครัวเนี่ยบอบบางมากเวลานี้เนี่ยอย่านึกถึงตัวเองให้คิดถึงลูกยิ่งลูกเล็กๆอยู่เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่น่าจะเอามาทำคลิปหรอกเชื่อว่าเออเข้มแข็งใจนักเลงอยู่แล้วลูกผู้ชายด้วยเดินไปเงียบๆดีกว่าโอ้โหป้าก็ออกมาพูดยาวถึงเรื่องของคนที่เรารู้กันดีนะคะว่าคือใครก็เป็นคนในครอบครัวป้าแต๋นนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าป้าเนี่ยออกมาพูดแบบนี้ค่ะ
ผลดี กับชีวิต ตอนเนี้ยเราอาจจะคิดแบบสั้นๆว่าเกิดปัญหากันเลิกลากัน แล้วก็ จะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่พอวันหนึ่งมันเย็นลงมันอะไรลงเนี่ยอยากจะง้อกันอยากจะคืนดีกันอยากจะอะไรกันเนี่ย มันจะค่อนข้างลำบาก มันค่อนข้างจะยาก กว่าการที่เรา เงียบๆใช้เวลาอยู่ตัวเองนิ่งๆเหมือนที่พูดอะ ใช้เวลาใช้สมาธิพักสมอง อยู่นิ่งๆเงียบๆจะดีกว่าไหม คือการที่เอาเรื่อง หย่าร้างหรือเรื่องอะไรที่แบบ ครอบครัวมันเพิ่งจะเกิดขึ้นอ่ะมันยังมีโอกาสที่จะบางทีอาจจะจูนหากันก็ได้ บางทีมันโอกาสที่จะเย็นลงแล้วก็เคลียร์กันก็ได้ มันอาจจะ เหมือนกับ ยิ่งไปจุดไฟ อีกก็ได้ ในความคิดของป้าคือการที่จะหย่าร้างกันหรืออะไรกันการแต่งงานเนี่ยออกสื่อก็น่ารักดี นะแต่การหย่าร้างเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าออกเลยว่าว่ามันดีกับทั้งสองฝ่ายถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละแต่ที่พูดเนี่ย ก็ด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้น ทั้ง ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งทั้งสองคนเลยอีกคนนึงเล่นโซเชียลอีกคนนึงไม่เล่นโซเชียลนะต้องเข้าใจ ในการที่จะ คือครอบครัวเนี่ยมันจะบอบบางมากโดยเฉพาะช่วงเวลาอย่างเงี้ย โดยเฉพาะช่วงเวลาอย่างเงี้ย จะบอบบางมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จะคิดถึงตัวเอง คิดถึงลูก การที่เอาครอบครัวออกมาแบบนี้น่ะ ต้องคิดถึงลูกมากๆยิ่งลูกเล็กๆอยู่อะ